ชายวัย ยี่สิบห้า ทุ่มเทดูแลคุณตามานาน สาม ปีวันหนึ่งคำพูดเดียวเผยความลับช็อกชีวิตเขาพลิกดูให้จบ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ตัดสินใจรับเลี้ยงและดูแลคุณตาที่มีอาการความจำเสื่อมด้วยความรักและความทุ่มเทตลอดเวลา สาม ปีผ่านไปเต็มไปด้วยกิจวัตรเล็กน้อยการให้อาหารการอ่านหนังสือพิมพ์และการเช็ดฝุ่นในกรอบรูปเก่าๆคือหนึ่งคำพูดจากปากคุณตาทำให้บรรยากาศเงียบจนเหมือนไฟดับในอกชายหนุ่มได้ยินชื่อและประโยคที่ไม่เคยคาดคิดความสงสัยผลักดันให้เขาค้นหาเอกสารเก่าในลิ้นชักจดหมายโบราณกรอบรูปที่มีมุมพับและซองที่มีกลิ่นเวลาทำให้ความทรงจำของอดีตผุดขึ้นทีละภาพ การค้นพบเอกสารนำเขาไปสู่การเดินทางตามหาความจริงถึงหมู่บ้านเก่าเขาพบผู้เฒ่าผู้หญิงสูงวัยและคนที่เคยเกี่ยวข้องทุกคำพูดและภาพถ่ายเชื่อมต่อกันเป็นเส้นทางของความลับบันทึกกล่าวถึงการเปลี่ยนชื่อการอุ้มบุญและการตัดสินใจที่เกิดจากความกลัวและการต้องการปกป้องครอบครัวความจริงไม่เพียงแต่น้ำตาและความโกรธแต่ยังเผยให้เห็นความเสียสละที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานาน เมื่อเขากลับมาที่บ้านการเผชิญหน้าเกิดขึ้นอย่างเงียบแต่หนักแน่นทุกคำสารภาพนำมาซึ่งการยอมรับและการเริ่มต้นการเยียวยาแม้ความจริงจะเจ็บปวดแต่ความผูกพันระหว่างหลานชายและคุณตายังคงอยู่เรื่องราวจบลงด้วยการตัดสินใจไม่ทิ้งกันการจัดพิธีรำลึกและก้าวสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ช้าแต่น่าเชื่อถือแต่ว่าความลึกของความลับบางอย่างยังคงมีเงื่อนงำที่รอการเปิดเผยต่อไป หากคุณอยากดูคลิปเต็มที่เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบและเห็นการเผชิญหน้าทางอารมณ์แบบเต็มรูปแบบ กดติดตามช่องแล้วเข้าไปดูคลิปเต็มได้ในช่องของเรา อย่าลืมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์บอกเราว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรถ้าเป็นคุณ